ผมอาจารย์วรวิทย์บารูประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีครับวันนี้นะครับก็เป็นความสำเร็จอันหนึ่งของมวลมนุษย์นะครับในการที่จะแสวงหาสิทธิเพื่อให้แก่ประชาชน ก็ยินดีด้วยนะครับในการที่สภาแห่งนี้ ได้ไปช่วยกันหาข้อสรุปเพื่อที่จะไปสู่ ปลายสุด ของการผ่านกฎหมายอันนี้นะครับ อย่างไรก็ตาม พรรคประชาชาติเป็นพรรคที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนใต้ศาสนาอิสลามนั้นเป็นดีนเป็นวิถีแห่งการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่กระทบต่อชีวิตเขา แน่นอนเหลือเกินนะครับ นะเป็นวิถีนะครับมันไม่ใช่เป็นศาสนาเหมือนความเข้าใจ นะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจไม่ใช่ครับเป็นวิถีที่เขาจะต้องเดินตาม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ พรรคของเราเนี่ยนะครับประชาชาติไม่ได้อยู่หรือเป็นไปในลักษณะไม้ซีกจะไปงัดไม้สุก นะครับแต่เราจำเป็นที่จะต้อง อธิบายนะครับ แน่นอนนะครับว่ากรอบความคิดเราที่เริ่มต้น แน่นอนต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะหา core value ที่ ตรงกันแน่นอนเป็นไปไม่ได้ ฐานที่มา ของค่านิยมนี่มันต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงมีความสำคัญ ต่อพี่น้องประชาชนของเรา นะครับ ในประเด็นสิทธิเนี่ยนะครับ เราแสวงหาสิทธิกันเพื่อที่ ในระดับโลกนะฮะ หลายองค์กรระดับโลกเนี่ยก็คุ้มครองสิทธิ สิทธิที่เขาคุ้มครองที่ถูกคุ้มครองโดยศาสนา คุ้มครองโดยลัทธิความเชื่อของเขา นั่นก็คือตัวอย่างที่ชัดเจน หลายแห่ง โรงเรียนหลายโรงเรียน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้ ศาลปกครอง ตัดสินไปแล้วว่า อนุญาตผ่อนปรนให้เด็กเหล่านั้น แต่งชุดตามความเชื่อของเขาแต่แน่นอน นะครับทาง โรงเรียนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ปฏิบัติตามสังคมไทยเราเนี่ย ให้ความสำคัญ ต่อตัวเลข มากกว่าศีลธรรม สิบเจ็ด สิบแปด ปีหรือยี่สิบปีแต่เราละเลยเราไม่ให้ความสำคัญต่อศีลธรรมที่มันเป็นไปในสังคมนี้ในวันนี้ประชาชาติยืนยันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้หาเสียงเต็มเป็นข้อเท็จจริงในพื้นที่ที่เขาจะต้องถามเมื่อวิถีการดำเนินชีวิตของเขาจะถูกสิ่งเหล่านี้เข้ามาวันขอ เรียนชี้แจงนะครับให้พี่น้องให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
เชิญท่านวรวิทย์ บารูครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมอาจารย์วรวิทย์บารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีครับ วันนี้นะครับก็เป็นความสำเร็จอันหนึ่งของ มวลมนุษย์นะครับในการที่จะแสวงหาสิทธิเพื่อให้แก่ประชาชน ก็ยินดีด้วยนะครับในการที่สภาแห่งนี้ ได้ไปช่วยกันหาข้อสรุปเพื่อที่จะไปสู่ ปลายสุด ของการผ่านกฎหมายอันนี้นะครับอย่างไรก็ตาม พรรคประชาชาติเป็นพรรคที่อยู่ใน สามจังหวัดชายแดนใต้ การหาเสียงอย่างที่ท่านเลขาผมนะท่านสุกโนพูด ไม่ได้หมายความว่าเรา ปฏิเสธ ต่อข้อเท็จจริงของสังคมที่ยอมรับนะครับว่า ศาสนาอิสลามนั้นเป็นดีนเป็นวิถีแห่งการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่กระทบต่อชีวิตเขา แน่นอนเหลือเกินนะครับ นะเป็นวิถีนะครับมันไม่ใช่เป็นศาสนาเหมือนความเข้าใจ นะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจไม่ใช่ครับเป็นวิถีที่เขาจะต้องเดินตาม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ พรรคของเราเนี่ยนะครับประชาชาติไม่ได้อยู่หรือเป็นไปในลักษณะไม้ซีกจะไปงัดไม้สุก นะครับแต่เราจำเป็นที่จะต้อง อธิบายนะครับ แน่นอนนะครับว่ากรอบความคิดเราที่เริ่มต้น แน่นอนต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะหา core value ที่ ตรงกันแน่นอนเป็นไปไม่ได้ ฐานที่มา ของค่านิยมนี่มันต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงมีความสำคัญ ต่อพี่น้องประชาชนของเรา นะครับ ในประเด็นสิทธิเนี่ยนะครับ เราแสวงหาสิทธิกันเพื่อที่ ในระดับโลกนะฮะ หลายองค์กรระดับโลกเนี่ยก็คุ้มครองสิทธิในขณะที่ ยู เอ็น ไม่สามารถทำอะไรได้เลยต่อการทำลายสิทธิขั้นพื้นฐานมนุษยชนใน ใน เยรูซาเล็มในกาซา ในขณะเดียวกันเราแสวงหาสิทธิแต่เราละเลยต่อสิทธิอันชอบธรรมของพี่น้องประชาชนตาม สิทธิที่เขาคุ้มครองที่ถูกคุ้มครองโดยศาสนา คุ้มครองโดยลัทธิความเชื่อของเขา นั่นก็คือตัวอย่างที่ชัดเจน หลายแห่ง โรงเรียนหลายโรงเรียน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้ ศาลปกครอง ตัดสินไปแล้วว่า อนุญาตผ่อนปรนให้เด็กเหล่านั้น แต่งชุดตามความเชื่อของเขาแต่แน่นอน นะครับทาง โรงเรียนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม อีกหลายกรณีหลายอย่าง นะครับ พยายาม ทางรัฐบาลได้พยายามแก้ไขจุดแล้วจุดเล่าแต่ก็ยังไม่หมดเหล่านี้ผมอยากที่จะให้พี่น้องเราในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้คำนึงถึงสิทธิเหล่านี้ด้วย เพราะสิทธิเหล่านี้มีความสำคัญไม่น้อยกว่า สิทธิ ของการที่ เพศสภาพที่เราพูดถึงสิทธิของการที่จะปฏิบัติตามความเชื่อ ของตนเองที่ถูกรับรองโดยรัฐธรรมนูญก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าสิทธิที่เราหวงแหนที่เราแสวงหาณวันนี้นะครับ เรา เชื่อตามแนวทาง ที่ศาสนาบอก ผมยกตัวอย่างนะครับเราเชื่อว่าดอกเบี้ยนั้นคือสิ่งที่ ศาสนาห้ามอย่างรุนแรง ตอนนี้เป็นไงครับรัฐบาลต้องแก้ปัญหาหนี้สินนอกระบบ เราคิดไม่ถึงว่ามนุษย์ จะเอาเปรียบมนุษย์ด้วยกันด้วยการไม่จำกัด ด้วยการขวัก โขกสับนะครับดอกเบี้ยจนกระทั่งรัฐบาลต้องเข้ามาและเราก็เห็นอกเห็นใจคนเหล่านั้นเหล่านี้ก็เป็นสิทธิเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราร่วมกัน ไม่ใช่เพศสภาพอย่างเดียว นะครับที่สำคัญที่เป็นวิถีของการดำรงชีวิตในสังคมนี้มันปั่นป่วนไปหมดเช่นเดียวกันถ้าหากว่าผมบอกว่า ถ้าหากว่าในสังในใน ในใน สภาแห่งนี้ ปรากฏว่า เราเนี่ยมีความอิสระ แล้วก็เมื่อกี้นะท่านณัฐวุฒิได้พูดไปแล้ว ว่า สิ่งที่สิ่งที่ประเทศไทยจะต้องเผชิญข้างหน้านี้คืออะไรต่อการ เกิดของพี่น้องประชาชนถ้าหากว่าสภานี้ เป็น พี่น้องเราตรงนี้ เป็นไปตามลักษณะที่เราแสวงหาทั้งหมดเนี่ย แล้วเราจะหาว่าเราจะถามว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะหาคนที่เกิดใหม่ที่ไหนอย่างไร นะครับนี่คือสิ่งที่ เรา นะครับ ไม่ได้เป็นห่วงแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริง นี่คือสิ่งที่ความพยายามของมนุษย์เช่นเดียวกัน หลายอย่างที่เป็นความพยายามของมนุษย์ ที่ไม่ได้สอดคล้องกับข้อเท็จจริง นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันที่เราพยายามที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงแสวงหาความพึงพอใจ แสวงหา สิ่งที่ถูกต้องตามความคิดของเราแต่แน่นอนสิ่งถูกต้องเหล่านี้ นะครับ ได้ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนตัวอย่างเช่น นะครับวันนี้ กรณีของผมไม่ได้โม้เนี่ย สังคมไทยเราเนี่ย ให้ความสำคัญ ต่อตัวเลข มากกว่าศีลธรรม เราให้ความสำคัญกับตัวเลข สิบเจ็ด สิบแปด ปีหรือ ยี่สิบ ปี แต่เราละเลยเราไม่ให้ความสำคัญต่อศีลธรรมที่มันเป็นไปในสังคมนี้ผมถามว่าสังคมเราจะไปยังไง นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปีถ้าหากว่าละเลย กล้ำกลายในเรื่องของศีลธรรมแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดนั่นคือเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นกับสังคมเราเพราะฉะนั้น ในวันนี้พรรคประชาชาติ นะครับ ขอไม่ได้ขอร้อง ไม่ได้ให้เห็นด้วยกับประชาชาติแต่ว่าประชาชาติยืนยันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้หาเสียงเต็มเป็นข้อเท็จจริงในพื้นที่ที่เขาจะต้องถามเมื่อวิถีการดำเนินชีวิตของเขาจะถูกสิ่งเหล่านี้เข้ามา เราไม่ได้หาเสียงเพื่อว่าจะต่อต้านจะอะไรไม่ใช่แต่สิ่งเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริง ที่จะปรากฏ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และ จะปรากฏแก่ สังคมมุสลิมทั่วไปเพราะมันไปกระทบต่อวิถีการดำเนินชีวิตหรืออดีนนะครับที่ทางศาสนานะครับ ในขณะที่เรานะครับสมาชิก ที่เป็น ประชาชนที่เป็นพี่น้องมุสลิมนะครับ อย่างที่ผมบอกสิ่งที่เขายึดมั่น แน่นอนฮะ เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวมุสลิมถือเป็นเรื่องสำคัญจะไปโน่นทีนี่ทีเป็นไปไม่ได้วันขอเรียนชี้แจงนะครับให้พี่น้องให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ